กาญจนบุรี คืบหน้าแย้งน้ำทองผาภูมิ ชาวสวนทุเรียนฝากสื่อผ่านไปถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ขอโครงการฝนหลวงช่วยเกษตรกรด่วน จากกรณีชาวสวนทุเรียนทองผาภูมิ แย่งน้ำกันสร้างความเดือดร้อน โดยที่สวนของสองสามีภรรยาชาวอุตรดิตถ์ที่ผันชีวิตจากผู้รับเหมาก่อสร้าง มาทำสวนทุเรียนและเงาะ ที่หมู่บ้านสะพานลาว อำเภอทองผาภูมิมาเกือบ สามสิบ ปี เพิ่งเจอปัญหาภัยแล้งหนักมากปีนี้ ทุเรียนที่ปลูกกำลังยืนต้นตายเป็นจำนวนมาก ผลผลิตที่ออกมาก็ไม่ดี อำเภอทองผาภูมิ มีสวนทุเรียนกว่า สองพัน ไร่ กำลังขาดน้ำ กำลังยืนต้นตายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ ขอฝากคุณบรรจงผ่านไปถึงนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ที่เดินทางไปดูแลเรื่องยางพารา ชายแดนอำเภอสังขละบุรี ให้ช่วยเกษตรกรสวนทุเรียนทองผาภูมิ นายกเร่งสั่งการขอโครงการฝนหลวงมาช่วยชาวบ้านด่วน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เดินทางไปบริเวณสะพานลาว ตำบลสหกรณ์นิคม อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พบกับคุณวรนันท์ ศรีเฮียง คุณนุช ศรีเฮียง สองสามีภรรยาชาวอุตรดิตถ์ ที่ผันชีวิตจากผู้รับเหมาก่อสร้าง มาทำเกษตรบนเนื้อที่เกือบ สามสิบ ไร่ โดยเริ่มแรกปลูกมันสำปะหลัง ต่อมาได้หันไปปลูกสวนทุเรียนและเงาะ มาได้เกือบ สามสิบ ปีแล้ว โดยแบ่งเป็นรุ่นๆ เดิมสภาพอากาศในอำเภอทองผาภูมิ โดยเฉพาะบริเวณสะพานลาว อากาศดีมากๆ สวนทุเรียน สวนเงาะสมบูรณ์ดีมาตลอด เพิ่งมาเจอในปีนี้สภาพอากาศร้อนจัดแรงมากๆ ทำให้ทุเรียนที่ปลูกได้ยืนต้นตายเป็นจำนวนมาก ผลผลิตที่ออกมาก็ไม่ดี สาเหตุจากการขาดน้ำ ทำให้ต้นไม่แข็งแรง และเกิดเชื้อรากินลำต้นลุกลามลงไปยังราก สุดท้ายทำให้ทุเรียนยืนต้นตาย ปกติจะมีรายได้จากการขายทุเรียนปีละ สองถึงสาม ล้านบาท ปีนี้คาดว่าไม่ถึง สองแสน บาท โดยทุเรียนหนึ่งต้นจะให้ผลผลิตประมาณ สองหมื่น บาท ซึ่งในสวนปลูกไว้จำนวน ห้าร้อยสิบห้า ต้น และมีเงาะอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต้น เงาะก็ประสบปัญหาเช่นกัน ทุกวันนี้ต้องซื้อน้ำมารดเพื่อรักษาต้นไว้ ค่าน้ำต่อวัน หกพัน บาท ซึ่งน้ำที่ซื้อมาก็จะปล่อยได้ต้นละแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ไม่เพียงพอกับทุเรียนหนึ่งต้น ปกติต้องปล่อยน้ำเลี้ยงถึง สามสิบ นาที แต่ก็ต้องแบ่งไปยังสวนของเกษตรรายอื่นอีกด้วย ในเขตพื้นที่สะพานลาวมีสวนทุเรียนไม่ต่ำกว่า สองพัน ไร่ หากไม่เกิดภัยแล้งผลผลิตก็จะได้ดี ปีนี้เป็นปีที่แย่มากๆ ตั้งแต่อยู่ที่นี่มา หลังจากนี้จะต้องมาซ่อมผสมผสานอื่นๆ โดยใช้พืชที่ทนแล้งกว่าทุเรียน ขอฝากสื่อมวลชนผ่านไปถึงนายเศรษฐาทวีสิน ที่จะเดินทางมาดูเรื่องยางพารา ให้มาดูเกษตรกรชาวสวนทุเรียนบ้าง เร่งขอโครงการฝนหลวงช่วยเกษตรกรด่วน สำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้น โดยคุณชยุทธ โสไกล หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ยอมรับว่า ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ชาวสวนไม่มีน้ำแล้ว ต้องซื้อน้ำจากแหล่งต่างๆ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ประกอบกับผลผลิตกำลังจะรอการเก็บเกี่ยวอีกไม่นานนี้ จึงต้องหาแหล่งน้ำจนเกิดการไม่ยินยอมให้น้ำในแต่ละแห่งไปใช้กัน เป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดกำลังดำเนินการขอน้ำไปยังหน่วยงานต่างๆ และมีการเตรียมขอการเจาะบ่อบาดาลจากหน่วยงานน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรี เพราะเชี่ยวชาญการจัดหาน้ำบาดาล ซึ่งที่ชาวบ้านเจาะกันนั้นน้ำออกไม่เพียงพอ และปัญหาหลักเลยคือ ปีนี้ความแห้งแล้งเกิดขึ้นทั้งสี่ภาค ในอนาคตยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นชาวสวนที่ปลูกพืชจะต้องคำนวณจัดหาแหล่งน้ำของตนเองไว้ให้เพียงพอด้วย เนื่องจากที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิไม่เคยประสบปัญหาความแห้งแล้งเช่นนี้มาก่อน เมื่อเจอปัญหาขึ้นตามลำห้วยจึงขาดน้ำ เกษตรกรก็ตั้งตัวไม่ทัน ทำให้ทุเรียนรวมถึงพืชอื่นๆ ต้องยืนต้นตายในปีนี้ ดังนั้นเกษตรกรต้องหันมาจัดหาแหล่งน้ำของตนเองไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ได้ลงตรวจสอบพื้นที่ประชุม เตรียมเร่งหาทางช่วยเหลือแก่เกษตรกร และได้ขอความอนุเคราะห์ไปยังโครงการฝนหลวง ให้ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ทำการเกษตร เนื่องจากในพื้นที่เกิดการแย่งน้ำ เพราะพืชเกษตร เช่น ทุเรียน เงาะ ลองกอง ลิ้นจี่ และพืชอื่นๆ กำลังจะยืนต้นตาย
เป็นลักษณะอย่างนี้
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ
เออ สมบูรณ์ต้นอย่างนี้นะสมบูรณ์นะ
ครับ
เดี๋ยวมองกล้องนะคะ
นี่คือต้นที่สมบูรณ์
มองกล้อง
เอาอยากจะให้เล่า ที่มาที่ไปตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้อะครับ
ครับ มาถึงตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นปลูกมัน
เดิม ครับ
ปลูกมัน ทางนี้ก็จะเป็นยางพารา
ฮะฮะ
พอเห็นเขาทำทุเรียนกันแล้วผมก็เลยลองทำดูห้าไร่เบื้องต้น ก็ได้ผลผลิตที่ดี
เมื่อก่อนมัน
ไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญเรื่องทุเรียน
ฮะฮะ
ก็ทำงานก่อสร้างเก็บเงินเก็บ
ครับ
ปลูกผผสมผสานแบบแบบ
ออมมาเก็บ มาซื้อที่ดินตรงนี้
ผสมผสานกันแบบมีมังคุดบ้างทุเรียนบ้างแล้วก็ลองกล่องบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่ผ่านมาผลผลิตเป็นไงเนี่ย
ที่ผ่านมาผลผลิตโอเค
ที่ผ่านมาก็โอเคอยู่แต่ว่าปีนี้มันเจอภัยแล้งมาก
ปีหนึ่งก็
ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ตัวนี้มันลูกสมบูรณ์เนี่ย
เออ
<chuckles>
แล้วแล้ว
ประมาณหกโล
ที่ตายไปเนี่ยต้องอ่าปีนี้อะปีนี้ถือว่าแล้ง
เออถือว่าแรงมากเลยยืนต้นตายมีสามต้นมีมีสามต้นที่ยืนตายนะแต่ที่ยังไม่ยืนตายอ่ะมันมีหลายต้นอยู่ที่ลูกมันมีแล้วแล้วมันแบบมันแตกอ่ะ
ถือว่าแรงมากยืนต้นตาย
แบบมันแตกแล้วเราก็สอยทิ้ง ถ้าเราไม่สอยทิ้งอ่ะคือต้นมันก็จะตายเราก็ต้องเอาต้นไว้ก่อน
อืม
ลูกมันก็ต้องทิ้งไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ไม่ทิ้งลูกอ่ะต้นเราก็คือไม่ได้เลยจบ
ที่ตายเพราะขาดน้ำหรือติดทาเป็นเป็นโรค
อ่า
น่าจะเป็นขาดน้ำ
มาด้วยทั้งสองอย่าง
เหรอ
มันก็
ในเมื่อขาดน้ำรากก็จะไม่เดินพอไม่เดินปุ๊บพวก
มันไม่กินอาหารนะพวกนี้อืม
ไม่กินอาหารพวกก็ต่อต้านทานพวกวัชโรควัชพืชไม่ได้
เออแล้วแล้วน้ำมันขาดอย่างนี้เราทำไงฮะ
ก็ส่วนมากก็ใช้วิธีซื้อบ้างแล้วก็ไปดูด
ก็ใช้วิธีเขา ซื้อ มีรถ เขาดูดมาขาย
ช่วยกันอ่า
อืมฮะแล้วมันมันคุ้มเหรอฮะ
ไม่คุ้มก็ต้องทำค่ะเพราะว่าเราต้องให้รักษาต้นไว้
เพื่อรักษาต้นมันไว้
อืม
ก่อน
ไม่หวังผลผลิตเลยปีนี้
ต้นหนึ่งนี้อย่างน้อยก็สิบปีขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับ
ก็นี่อย่างต้นนี้ก็สิบสามปีอะ
อ่าฮะ
อย่างต้นนี้สิบสามปีแล้วนะ
อ่ะ
สิบสามปีค่ะตั้งแต่ปลูกมา
อืม
สิบสามปีปลูกปีเมื่อปีห้าห้าปีห้าห้านี่แหละแล้วตัวไอ้ตัวนั้นอ่ะปลูกปีหกหกสองหกหนึ่งหกสองตัวนั้น
อืม
แปลงนั้นอ่ะจะหกสองค่ะตัวนั้นจะไอ้เฉพาะทุเรียนจะเป็นสองร้อยเก้าสิบเจ็ดต้นค่ะ
ครับ คิดคิดว่าจะตายเยอะไหมเนี่ย
ก็น่าจะตายเยอะอยู่ถ้าฝนไม่มา
ดู เพราะว่า
<laughs> ถ้าฝนไม่มานะช่วงนี้
วันสองวันนี้อาจจะแย่มากกว่านี้เพราะว่าไม่ตามที่
สังเกตที่ใบ
คลอง
ครับมา
ที่คลองอ่ะน้ำมันไม่ไหลแล้วอ่ะมันขาดไปหมดแล้วอ่ะ
ที่ห้วยที่คลองไม่ไหลแล้ว ไม่มี
อืม
เราก็เลย
น้ำแล้วในห้วยในคลองซึ่งปกผ่านมาสี่ห้าสิบปีไม่เคยแห้งคลองตัวนี้น้ำตกก็ไม่เคยแห้งปีนี้
อืม
แต่ปีนี้แห้งหมดแบบขาดไปทุกอย่างเลย
น้ำตกแห้งคลองแห้ง ห้วยหนองคลองบึงไม่มี
อืมอืม
ให้สำรองน้ำเลย
ปีนี้ซื้อไปแล้วสิบสิบคันละสิบเที่ยวแล้วนะ
อ่า
เที่ยวละ
เที่ยวละ
เที่ยวละพันห้าค่ะ
พันห้า
ใช้กี่คันรถต่อวันยังไง
อ๋อถ้าส่วนมากมันก็ของเขาด้วยของเราด้วยมันก็ไม่พอเนาะเขาวิ่งวันหนึ่งก็ได้แค่สิบกว่าเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ขอเขาวันเว้นวันบางวันเราก็ขอสามคันบางวันก็สี่คันบางวันที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาไปก่อนอย่างเงี้ยแต่เขาก็
ฮะ
เกษตรก็หลายคน
ให้เขาเขาก็ช่วยเราเหมือนกัน
เดือดร้อนเหมือนกัน
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
โอ้โหแล้วเป็นร้อยต้นนี้เท่าไหร่นะในไร่
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยสิบห้า
ห้าร้อยสิบห้าต้น
ตี
ค่ะ
ทุเรียนแล้วมี
กลมๆห้าร้อยต้น
แต่แต่ถ้า
เงาะร้อยห้าสิบห้าต้น
ในพื้นที่
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบกว่าไร่เนี่ยนะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ไร่หนึ่งจะปลูกได้ยี่สิบห้าต้นแปดคูณแปดเมตร
ปีนี้คาดหวังว่าจะได้เท่าไหร่
ปีนี้คาดหวังว่า
ไม่ถึงล้านหรอกค่ะ
ว่าจะ
<laughs> ไม่ถึง
<laughs> ตามที่มองด้วยสายตาไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
แล้ว
ทุกปีได้สองล้านสามล้าน
แน่นอนเพราะว่า
อ๋ออืม
ปีนี้ไม่ได้หวังเลย
อยากจะฝากฝากทางหน่วยงานรัฐอย่าง
ฝากให้ ทางหน่วยงานของรัฐบาลฝากดูแลหน่อยครับผมที่ผ่านมา
เรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ย
ยังไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องน้ำเลย
ก็อยากให้มี เรื่องน้ำส่วนส่วนมากแหล่งน้ำอะปัจจัยยากปัจปัจจัยสำคัญมากเลยล่ะ
เรื่องแหล่งน้ำ
อืม
ถ้ามีแก้มลิงบ้างมีฝายน้ำล้นบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเรามันก็ทำยาก
อืม
มันไม่ใช่ที่ของแบบไอ้ไอ้ส่วนตัว
เป็นที่ของป่าไม้
มันเป็นของอปอย่างเงี้ยค่ะ
จะยากเออยากมาก
มันก็จะยากหน่อย ก็อยากให้ทางหน่วยงานของรัฐอะ
คือหน้าฝนก็ปล่อยไหลทิ้งแห้งไปเฉยๆ
ดูดูให้หน่อยฝากด้วยค่ะ
ไม่มีที่เป็นเ
อืม
เพราะเราก็ไม่มี
ขาเรียกว่าฝายชะลอน้ำหรือแอ่งน้ำแหล่งน้ำที่สต็อกไว้ไม่มี ต้องการตรงนี้ด้วย ฝากถึงหน่วยงานรัฐบาลด้วยครับผม
อยากให้
อืมอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้นายกฝากไปถึงนายกเลยพรุ่งนี้นายกมาลุยเมืองกาญ
<laughs> ฝากไปถึงท่านนายกด้วย
อ่าเกษตรกรทองผาภูมิแย่แล้ว
ฝากดูแลหน่อยครับ
อืม
อยากอยากให้ท่านนายกอะขึ้นมาไปดูนู่น
ทองผาภูมิแย่แล้ว
เออ
ดูต้นน้ำเลย
ตรงห้วยต้นน้ำเลยที่จะทำยังไงบ้างเพราะว่าแถวนี้เกษตรเยอะนะ
จะทำยังไงถึงมันมีมันมีพื้นที่อยู่แล้ว
อ่า
แถวนี้เกษตรเยอะเพราะว่าฝั่งทางนู้นก็ใช่ทางนี้ด้วย
มันมีพื้นที่อยู่แล้ว
แล้วก็ขึ้นไปอ่ะสวนทุเรียนทั้งนั้น ถ้าขึ้นทางซอยนี้นะ ไม่ใช่มีแต่เรา ที่มากกว่าเรายังมีอยู่เยอะแยะเลย บางคนเขาก็เดือดร้อนบ้าง บางคนก็ไม่เดือดร้อนเนาะเรื่องน้ำอ่ะ
ครับ
เรื่องน้ำนี่ปัจจัยหลักมาก
อืม
สำหรับทุเรียน
กกเอ่อเกษตรกรต้องมี
อืม
ครับ
ครับ
ต้องมีแหล่งน้ำ
เกษตรกรต้องมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์นี่ปลูกไม่ได้เรื่องทุเรียน
อ่า
เพราะว่าตัวเนี้ยมันน้ำต้องการเยอะ แต่อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อย่างอย่างมังคุดอะส้มโอก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ให้ไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆมันก็อยู่ได้ แต่ว่าทุเรียนเนี่ยแย่
ครับ
เห็นไหมมาล่องคองแข้งถ้าเกิดน้ำไม่พอ ก็อย่างที่คุณพี่เห็นแหละ
อืม
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญ ไหลวาริน รายงาน